บ้านแอฟทักษอรพร้อมเปิดตัวหลังอดีตสามีพูดถึงเรื่องลูกอีกคนค่ะสำหรับก่อนหน้าเอง ตี๋ธนพลเคยประกาศชอบผู้หญิงอย่างแอฟทักษอรกลางรายการสามแซ่บแล้วนะคะทำให้แอฟถึงกับเสียอาการอย่างหนัก หากย้อนกลับไปครั้งหนึ่งตี๋นั้นก็เคยโพสต์รูปคู่กับสาวแอฟด้วยแล้วค่ะ 5 ปีที่ผ่านมาโพสต์ระบุข้อความว่านางฟ้าในดวงใจปลอชีวิตได้ complete แล้ว เห็นหน้านิ่งๆแบบนี้ในใจคือไม่ไหวแล้วนะ ซึ่งชัดเจนว่าหนุ่มตี๋เองนั้นแอบชอบแอฟอยู่แล้วค่ะ แอบชอบมานานแล้วหลังจากกลายเป็นข่าวโด่งดังตี๋ก็เปิดใจครั้งแรกว่ารู้สึกดีใจ และก็ขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจ ถามว่าจริงหรือเปล่าที่ซุ่มคบกัน อันนี้ต้องให้พี่แอฟตอบแล้วนะครับ มีการพูดคุยกันปกติทางอินสตาแกรมครับ เวลาที่ตี๋ลงรูปพี่แอฟก็คอยคอมเมนต์และกดไลค์ให้กำลังใจ เวลาที่พี่แอฟลงรูปตี๋ก็เข้าไปให้กำลังใจ แต่ไม่ได้มี contact ติดต่อกันส่วนตัว ส่วนคนที่พี่แอฟคุยด้วยนั้นจะเป็นใครก็คงต้องให้พี่แอฟเป็นคนบอกเอง แต่ส่วนตัวแล้วตี๋ชื่นชอบและชอบพี่แอฟอยู่แล้ว อย่างที่ทุกคนทราบครับ ตี๋ชอบผู้หญิงสไตล์นี้ มีความน่ารัก ความสวยจากภายใน ส่วนที่หลายคนตีความว่าตี๋คือเด็กคนนั้นที่พี่แอฟคุย ถ้าตี๋เป็นเด็กคนนั้นก็คงจะดีมากๆเลยละครับ ความจริงแล้วใช่ตี๋หรือไม่ใช่ก็คงต้องรอทางด้านของสาวแอฟออกมายืนยันแล้วค่ะล่าสุดแอฟเผยภาพลงอินสตาแกรมนะคะ พร้อมกับโพสต์แคปชั่นส่วนตัวที่ชวนสงสัยว่าชอบอยู่คนเดียวก็หมายถึงว่าชอบเธอคนเดียว ซึ่งแคปชั่นนี้เป็นท่อนหนึ่งในเพลงชอบอยู่คนเดียวนั่นเองละค่ะแหมเรียกได้ว่าทำเอาหลายคนเองนั้นก็ แอบรอลุ้นแล้วค่ะว่า
I don't deny there's some strange
คนที่แอฟกำลังจะสื่อถึง
evolutionary process going on.
ใช่ความรักครั้งใหม่หรือไม่ค่ะ
But mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.